กับคำถามที่ว่า เลี้ยงลูกสุนัขพันธุ์ปอมอายุ 2 เดือน ยังไม่รู้วิธีมากพอ คุณหมอแนะนำได้ไหมคะ ได้สิคะสำหรับลูกสุนัขอายุ 2 เดือนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปอมเมอเรเนียนหรือพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ อายุ 2 เดือนเนี่ยต้องพาเด็กๆเข้าสู่โปรแกรมการทำวัคซีนได้แล้วนะจ๊ะ เริ่มต้นจากเมื่อได้สุนัขมาเลี้ยงใหม่ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือโตแล้ว ก็ต้องอยู่กับเจ้าของใหม่ให้ครบ 1 อาทิตย์ซะก่อนนะคะ เพื่อเป็นการสังเกตอาการ หากผ่านพ้น 7 วันไปแล้วเด็กๆยังแข็งแรงดีนะคะ เราจะเริ่ม step ต่อไปกัน ก็คือการเข้าสู่โปรแกรมการดูแลสุขภาพและป้องกันโรค มีอยู่ 3 ส่วนสำคัญนะคะ นั่นก็คือการถ่ายพยาธิ การกำจัดเห็บหมัด และการทำวัคซีน สำหรับข้อที่ 1 คือการถ่ายพยาธินะคะ สามารถเริ่มถ่ายได้ตั้งแต่อายุ 1 เดือน และควรถ่ายซ้ำทุก 3 เดือน ข้อที่ 2 การกำจัดเห็บหมัด ซึ่งสามารถเริ่มทำได้นะคะ ตั้งแต่อายุ 2 เดือนขึ้นไป และก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะคะ เพราะว่าพวกผลิตภัณฑ์กำจัดเห็บหมัดเนี่ยก็มีอยู่มากมายหลากหลายยี่ห้อ เพื่อนๆสามารถไปศึกษาหาข้อมูลแต่ละยี่ห้อก่อนที่จะเลือกใช้กับตัวน้องปอมของเราได้นะจ๊ะ ข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโปรแกรมการทำวัคซีน ซึ่งสามารถเริ่มได้ตั้งแต่อายุ 2 เดือนขึ้นไป ซึ่งถือเป็นเข็มแรกนะคะ แต่โปรแกรมการทำวัคซีนสำหรับลูกสุนัขเนี่ยนะคะ จะแตกต่างจากสุนัขโตนะ เพราะว่าลูกสุนัขเนี่ยต้องมีการฉีดซ้ำเพื่อกระตุ้นด้วย ดังนั้นก็คอยดูนะคะว่าคุณหมอนัดวันไหนก็ขอให้เพื่อนๆพาน้องๆไปฉีดกระตุ้นตามนัดด้วย และแต่ละสายพันธุ์ก็มีวิธีการดูแลที่จำเพาะสำหรับน้องปอมพี่หมอก็มีข้อแนะนำดังนี้ค่ะ
4 ข้อควรรู้ก่อนเลี้ยงน้องหมาพันธุ์ปอม 1. ภาวะน้ำตาลตกในลูกหมาพันธุ์ปอม ด้วยความที่น้องหมาพันธุ์ปอมนะคะ เป็นหมาพันธุ์เล็กทำให้เวลากินอาหารในแต่ละมื้อกินได้ทีละน้อย แต่ในระหว่างมื้ออาหารเนี่ยใช้พลังงานสูงมาก วิ่งไปวิ่งมากระโดดโลดเต้น ซึ่งเนี่ยถือเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลตกตามมา ดังนั้นสิ่งที่ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ นั่นก็คือน้ำตาลกลูโคสหรือน้ำหวาน ให้ในระหว่างมื้ออาหารเพื่อป้องกันการเกิดปัญหานี้ขึ้น ข้อที่ 2 นะคะ ปัญหาลูกสะบ้าเคลื่อน สาเหตุสำคัญของปัญหานี้นั่นก็คือน้องหมาชอบวิ่งไปวิ่งมากระโดดโลดเต้น ซึ่งเป็นนิสัยสำคัญของน้องหมาพันธุ์ปอมเลย ดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ ข้อที่ 3 ปัญหาสุขภาพขนแล้วก็ผิวหนัง ด้วยความที่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของน้องหมาพันธุ์ปอมคือขนจะฟูฟ่องสวยงามมาก ดังนั้นการดูแลในเรื่องนี้เป็นพิเศษเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญ ข้อสุดท้ายนะคะ ห้ามให้น้องหมาพันธุ์ปอมอ้วนเด็ดขาดเพื่อป้องกันปัญหาหลอดลมตีบที่จะตามมา ถ้าชอบคลิปพี่หมอฝากกดติดตามด้วยนะคะ